สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกคนทุกท่านเด้อ มื้อนี้วันที่ 19 กันยายน ฮานอยได้ผ่านไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้สองนอยเตะบ่แตก ได้แต่วิ่ง สองนอยหนึ่งหลับ เมื่อวานได้สามอยู่ มื้อนี้ได้สอง กะสิบ่ปานใดดอกติเนาะ แต่ว่าหากบ่หลุด เอฟซีไผกะสินั่น แต่ว่าลาวแตกเด้อพี่น้อง ผู้ใดติดตามลาวสิเห็นลาวแตกเนาะ บ่ทันได้นั่น บ่ทันได้ส่งคลิปลาวต่อ แต่ว่าลาวแตกแล้ว 07 พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเลขวิ่งเลขรูดบ่ได้ แตกได้เลขคู่ นอยก็แตก บ่ได้ ได้แต่วิ่ง วิ่ง 9 เฉพาะกิจก็ได้ 9 วิ่ง 9 ได้วิ่ง 6 พิเศษได้วิ่ง 9 ปกติก็วีไอพีนอน อ้าว บ่เว้าหลายยายห่าง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เข้ามารับชมรับฟัง ผู้ใดเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ให้กำลังใจหลายๆ อยากได้สมมง อยากให้ถึงสมมงเร็วๆ อันนี้ยังอีกโดนอยู่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ว่าสิได้มื้อละ 1,000 2,000 คนก็บ่ได้ ได้แต่มื้อละ 100 กว่าคน มันบ่มีผู้เบิ่งเพิ่มเติม เฮ้ย บ่ฮานอยนี่ก็เบิ่งน้อย ได้เลขพันขึ้นไปก็ยังสิดีใจอยู่ เข้ามากดไลค์กดแชร์กัน บอกกันหลายๆ เด้อ เอฟซีเด้อ เอา วันที่ 20 ต่อไปนี่ ของฮานอยสิเป็นตัวใด เข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์กดแชร์ มาติดตามหลายๆ เด้อ เอฟซีเด้อ วันที่ 20 ที่สิถึงนี่ มื้ออื่น มื้ออื่น ได้อยู่สองอย่างอยู่ คือวิ่ง อ้าว เป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งมารับชมกันหลายๆ แหน่ ให้มีกำลังใจหลายๆ มาให้กำลังใจหลายๆ เด้อ เอฟซีเด้อ ผู้คนได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไป ต่อไป อ้าว วันฮานอยวันที่ 20 เนาะ บัดนี้เนาะ ของวันอาทิตย์ ฮานอย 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 20 20 กย. กย. 65 กย. 65 เฉพาะกิจ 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 จับคู่เลย จั่งบ่เสียเวลาหลาย 01 01 12 12 70 70 27 97 97 97 87 87 45 45 วิ่ง วิ่ง 01 01 จั่งสิเฮ็ดง่ายๆ เนาะ กว้างๆ จักหน่อย สามตัว 801 01 01 01 ตัวตรงๆ มันยังวะ จับได้ 78 บ่ ตัวตรงๆ 27 27 27 ตัวตรงๆ 9 97 เอา 97 เนาะ รอง 97 รองได้ 97 แล้วก็พิเศษ 05 05 05 15 15 25 25 45 45 45 34 34 34 40 40 40 65 65 วิ่ง วิ่ง 15 วิ่ง 15 215 สามตัว ปกติจับคู่ 10 10 40 40 40 49 49 49 78 78 78 93 93 90 90 97 97 วิ่ง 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 93 93 โอ้ย เริ่มเขียนวิ่ง โอ้ยเว้ย ประสาทแล้วละ วิ่ง วิ่ง 93 วิ่ง 93 สามตัว 493 ตัวน้อยๆ ก็เนาะ 493 493 เป็นจังได๋พี่น้อง ได้สองน้อยเนาะ มื้อนี้เนาะ วันที่ 19 มื้ออื่นสิได้หมดอยู่ดอกติ มันก็บ่ถึงกับหลุดเนาะ พอได้เล่น พอได้ค่าข้าวต้มขนมลูกไปโรงเรียนอยู่ดอกติ บ่ถึงกับหมด เป็นอืดเตือดเนาะ กลมเด่น 93 กลมเด่น 93 รองกับ 78 แต่ว่าลาวนี่แตกงามๆ แล้วมันแตก แต่ว่าหังเลขเคียงแตกหมด จับเลขเคียงเป็น ที่ว่าวิ่งบ่ได้เลขลาว จังเบิ่ง VIP กะหลับ ปกติกะหลับ VIP เป็นหยังคือนัดกันหลับบุ VIP จับคู่ VIP จับคู่ 14 14 14 45 14 45 45 05 05 05 154 45 05 24 24 24 17 17 61 61 วิ่ง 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 05 05 สามตัว 405 405 อ้าว มาเบิ่ง มาเบิ่งเด้อ 405 อ้าว วิ่ง 05 กลมกับ 05 นี่ก็รอง 16 พารวย 16 พารวย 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 Channel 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 ปู่ขุน ปู่ขุน เบอร์โทร โทรมาคุยได้ แต่ว่าอย่ามาถามหวย หวยให้เปิดเบิ่งช่องยูทูบเด้อ เอฟซีเอ้ย โทรมาคุยสารทุกข์สุขดิบได้ ถ้าผู้ใดโทรมาเทื่อหนึ่ง โทรมาเทื่อสองสิบ่บอก คันมาถามแต่เลข บอกเที่ยวเดียว 063 โทรมาถามได้ก็บ่เปิดช่อง บ่ได้ไลค์ได้แชร์จักเทื่อ 091 77 58 เบอร์โทรนี่ให้เพื่อโทรมาอย่างอื่น โทรมาคุยอย่างอื่น ถ้าสิมาคุยเรื่องเลขเรื่องเบอร์ให้เบิ่งในยูทูบเอา เบิ่งในช่องเอา เอา ฮานอยวันที่ 19 ก็ได้สองน้อยเนาะ เอาวันที่ 20 มันสิเป็นจั่งใดมื้ออื่นเบิ่งต่อเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์มาติดตามหลายๆ เด้อ เอฟซีเด้อ ฮานอยเฉพาะจิตวันที่ 20 01 จับคู่ 12 70 72 เอ้ย 70 27 97 97 87 45 วิ่ง 01 สามตัว 801 กลมเด่น 01 รอง 97 พิเศษ 05 15 25 45 34 04 56 วิ่ง 15 สามตัว 215 กลมเด่น 15 รอง 25 ปกติ 10 40 49 78 93 90 97 วิ่ง 93 สามตัว 493 กลมเด่น 93 <coughs> รอง 78 เอา VIP <coughs> สองช่องนี้ สองน้อยนี่ว่าแตก 14 45 05 25 24 17 61 วิ่ง 05 รอง 405 เอ้ย สามตัว 405 กลมเด่น 05 รอง 17 สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ นี่เอา เอฟซี มื้ออื่น มื้ออื่น จัดคงสิแตกหมดนั่นล่ะ ปู่คิดว่าเนาะ เอฟซีก็ให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อ อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ ทุกผู้ทุกคน สำหรับมื้อนี้ก็ให้นอนหลับฝันดี มื้ออื่นสู้ต่อเนาะ เลิกงานแล้วก็มาหาเอาเงิน มาหาความร่ำความรวยนำช่อง 16 พารวย channel ของปู่ขุน ร่ำรวยฮานอยกันเนาะ ลาวก็แตกแล้ว มื้อนี้ว่าลาวรอบต่อไปสิเป็นจั่งใดก็จั่งมาเบิ่งเด้อ สำหรับมื้อนี้ให้เอฟซีทุกผู้ทุกคนนอนหลับฝันดี สวัสดี